ข่าววันนี้กับชาลีพอเจต
ใช่ครับ เริ่มได้เลยใช่ไหม
คุณต้องแนะนำตัวคุณก่อนเอาใหม่สวัสดีครับก็
สวัสดีครับ
อยู่กับผม วันนี้เราจะมาประกาศข่าวกันกับผมชาลีพอเจต
และผมชื่ออาร์เธอร์อลันตโปเจสครับ
ก็ มีคนบอกว่าผมซักเสื้อนานไปมันหด
อืม
ไม่ใช่หรอกครับผมกินเยอะช่วงนี้ก็เจริญอาหารอยู่ในวัยเจริญอาหาร
ใช่ครับ
ก็อยู่ใน
ก็เหมือนกัน
วัยเจริญอาหาร คุณบอกน้องคุณด้วยว่าเอฟเฟกต์น้อยลง
เอฟเฟกต์น้อยลงหน่อยครับ
อย่าลืมเสียงใหญ่ด้วยเวลาพูด โอเค ก็ไม่ต้องเราจริงจัง
เอฟเฟกต์น้อยลงหน่อยครับ
เราพยายามเอฟเฟกต์ไม่ต้องเยอะมากแล้วก็เราคุยกันเรื่องที่มันเป็นข่าวที่ ค่อนข้างซีเรียส
ซีเรียส ก็คือข่าวของวันนี้
มาก็วันนี้เรามีอย่างน้อยหัวข้อประมาณอยู่เท่าไหร่ครับคุณอาร์เธอร์
ก็3-4
30 หัวข้อ
ข้อ 3-4ข้อ
เรามาคุย มาก็สวัสดีทุกคนอีกครั้ง 14,000 คนกับอีก700ก็ได้เวลาที่เราควรจะ อ่านข่าวกันก็สวัสดีเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับอยู่กับผมปุ๊บกับข่าวชาลีโปรเจกต์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับคุณแนะนำตัวด้วยสิครับเวลาผมแนะนำตัวปุ๊บคุณต้องแนะนำต่อด้วย
ได้ครับ
โอเค
ผมชื่ออาร์เธอร์อลันตโปเจสครับ
มา ก็ เรามาเข้ากันที่ข่าวแรกเป็นข่าวที่ผมก็ได้เล่าหลายครั้งแล้วแต่ว่าก็ยังเกิดขึ้นกันอยู่บ่อยๆเนาะ
บ่อย
บ่อยๆคุณช่วยเสียงดังขึ้นเวลาอ่านข่าวนะครับวันนี้เราจะเข้าสู่ช่วงจริงจังหน่อย
ก็คือ หมาลายจุดคูบอน ยกพวกตี กับหมาไม่มีลาย ปัญหาเกิดจากเจ้าของหมาดูหมา คูบอน เลี้ยงดีกว่า เลยให้กิจกรรมกับ
เลยทำให้
เลยทำให้
อิจฉา
อิจฉา
กัน
กัน And this is how they pick a fight.
อืม
แต่ ไม่มีใครชนะ
อืม
No one win. แล้วทั้งสองฝ่าย สะกดกิน สะกดกิน
ก็ดีกัน
ก็
ก็เนื่องด้วย FC ของเราเนี่ยมีชอบการฟังข่าวที่ไม่ใช่แค่ภาษาไทยนะเนื่องจากว่าเรามี
ดีครับ
FC ที่ หลากหลายหลากหลายคน คุณ ช่วยอ่านเป็นภาษาอังกฤษด้วยก็ได้แปลอ่านไปเลยครับ
ได้ ได้
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
ไม่ใช่
มาเรามาอ่าน ข่าวกัน
โอเค A horse ไม่ใช่ A dog have a line, a spotted line, a white line is so clean in Kubon. It like to pick a fight with other dogs that don't have spotted lines or maybe nice color.
อืม
The problem ยังไม่จบ The problems came from the owner because the dog Amy in Kubon he have better time petting him.
ก็
So he likes to pick a fight.
เข้าข่าวที่สองคุณเล่าเป็นภาษาอังกฤษเลยก็ได้เดี๋ยวผมค่อยแปลเป็นภาษาไทยให้มาเข้าข่าวที่สองภาษาอังกฤษ
คุณ ภาษาอังกฤษ Toys has been upping the price.
คือช่วงเนี้ยราคาของเล่นขึ้น
ใช่
อืม
Making kids have less toys.
อื มคือของทำให้เด็กๆเนี่ยได้ของเล่น ปริมาณที่น้อยลง
ที่นี่มีเด็กนะ
เด็กๆได้ของเล่นปริมาณที่น้อยลง
ใช่ Mommy and Daddy saying, complaining, the price is too high, we cannot buy it.
ก็คือเนื่องด้วยพอของเล่นแพงขึ้น ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆหลายคนเนี่ยก็ได้บ่นนะพูดถึงราคาที่มันแพง
ใช่
อืมเลยไม่กล้าที่จะไม่กล้าที่จะใช้เงินเก็บซื้อให้ลูกๆก็
ใช่ ใช้เงินเก็บ ซื้อให้ลูก
อืม ป้ายไฟสวย
สวยดีครับ
ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ที่หน้าตาอาจจะดูตึงๆหน่อย หนึ่งด้วย อ๋อเสื้อตึง
อ๋อเสื้อตึงครับ
ตัวตึง
ตัวตึง
ได้เรามาเข้าข่าวที่3กันก่อนที่เราจะคุยอะไรเล่นขออนุญาตคุยจริงจังได้ครับ
ข่าวที่สอง
ภาษาไทยไปเลยครับ อันนี้ขออนุญาตพูดเป็นข่าวที่จริงจังหน่อยนะครับเนื่องจากว่ามี FC ของน้องหมีที่ส่งปลอกคอมาให้ก็ คุณเล่าให้เขาฟังได้มา
ปลอกคอน้องหมี มีคนส่งมาให้ แต่ใส่แบบผิดวิธี ปลอกคอ เลยหายไป ตอนนี้ กำลังเร่งตามหาอยู่ มีความ เก็บหน้า
คือ
มีความคืบหน้า อย่าง จะรับแจ้งครับ
อย่างไรจะรีบแจ้ง
อย่างไรจะรีบแจ้ง
ผมอยากรู้ภาษาอังกฤษ อ่านให้ฟังหน่อย
ตาย I mean collar. A lot of people have sent them. A lot. But I me wear it the wrong way. So it just disappeared.
อืม
And it never come back. So we have to find it.
อืม
มีความเข้มขันหน้า มีความคับหน้า
คือ
อ๋อคือ It's so tight on the face, which we have to unleash the collar and put it on like a necklace.
อ่ะ ก็ผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังเนื่องจากมีคนได้ ปลอกคอน้องหมีเนี่ยมีคนส่งมาให้นะครับแต่ว่าต้องขออภัยด้วยนะครับเราได้ใส่ผิดวิธีไปนะครับเลยทำให้ปลอกคอของน้องหมีเนี่ยหายไป
ใช่
ต้องขออภัย FC ด้วยตอนนี้ก็กำลังเร่งตามหาอยู่มีความคืบหน้าอย่างไรจะรีบแจ้งเนื่องจากว่าปลอกคอที่ FC ได้ส่งให้คุณหมีเนี่ย เป็นปลอกคอที่ไม่เป็นปลอกคอที่น่ารักนะแต่ว่าไม่ได้หน้าตาเหมือนปลอกคอทั่วไปที่แบบมีสายรัดแล้วก็มีเหมือนเข็มขัดนะเลยทำให้ น้องหมาบางตัวพอใส่แล้วเนี่ยคืออาจจะ แบบน้องหมาที่ยังไม่ชินการใส่ปลอกคอมากเลยทำให้ มืออาจจะไปเกี่ยวแล้วหลุดไปเพราะว่าเป็นปลอกคอแบบแป๊บๆก็ขอบคุณมากนะครับที่ส่งข้อความมาย้ำเตือนให้ใส่อย่างถูกวิธี
อืม
ขอบคุณมากเลยนะฮะคนที่ส่งมาเขาก็ได้ บอกว่าให้หาวิธีใส่ปลอกคอให้อย่างถูกวิธีต้องพับให้ถูกต้องใช่ไหมครับคุณสันแล้วก็ต้อง
อืม
ใส่ให้มันแน่นหน่อย แต่ปลอกคอหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
ปลอกคอตอนนี้ได้หายไปแล้วนะครับผม ก็ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาจะ3 ทุ่มแล้วนะคุณก็มีเวลาประกาศข่าวอีกมาเข้ามาสู่ข่าวที่จริงจังมากเป็นโหมดข่าวที่ คนเปิดเอฟเฟกต์เราวันนี้ก็เบอร์หน่อยนะครับ เนื่องจากเบสไม่อยู่วันนี้คุณเบสไปไหนครับ
ใช่
อ๋อคุณเบสไปไลฟ์พี่แก้มบุ๋มอ้าววันนี้เขาไลฟ์อยู่ปะเนี่ย บรรลัยแล้ว
บรรลัย
ไหนเช็คดิ ขออนุญาตเช็คก่อนนะครับ ไม่ได้มีของเพื่อนผมไลฟ์อยู่ใช่ไหมครับผม
โอเคดี
ยังโอเคโล่งใจไป โอเควันนี้คุณแก้มบุ๋มมีไลฟ์งั้นเดี๋ยวเราคงได้สักพักหนึ่งแล้วก็ลงไลฟ์มาอ่านข่าวสุดท้ายก่อนมีเพื่อนๆหลายคนเป็นห่วงเพื่อนๆหลายคนเป็นห่วงก็
อ้อ
คุณอ่านข่าวให้เป็นผู้ใหญ่ที่อ่านนะครับไม่ทราบว่าจีกามินดูอยู่หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า CCTV เขาทำการดูอยู่หรือเปล่ากามิน คุณอาเธอร์ คุณอ่านข่าว
นักแสดงหนุ่มสาว จี กาหมี
โม
และกาโม แน็กชาลี มีข่าวแจ้
ข่าว
งมาว่า ทั้งสองป่วย ไม่ ระบาดอยู่
ไม่สบาย
ไม่สบายอยู่ ซึ่ง มาขอแจ้ง ว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอม
ครับ
เนื่องด้วยแน็กชาลีนั้น มัวใช้เวลา ลาง
ว่าง
ว่าง อยู่กับการแบ่ง หินแปกปูน สร้างห้องน้ำ ถ่ายนอก เพื่อซับลงแขก เพื่อซับลงแขก
เพื่อรับรอง
เพื่อรับรองแขก ที่มาใช้บริการ บอกลาอยู่
ก็หวังว่าอีกครั้งหนึ่งจะคล่องขึ้นคุณลองอ่านแบบคล่องๆสมมติว่านี่คือการที่เดี๋ยวเอฟเฟกต์ก่อนไม่เป็นไรก็ได้คุณลองอ่านให้แบบคล่องๆเลยผมอยากทราบในการเนี่ย
บ่อปลา
มาครับก็ช่วยอ่านข่าวของหนุ่มสาวด้วยจีกามินกับแน็กชาลีครับผม
นักแสดงหนุ่มสาย นักแสดงหนุ่มสาว จีกาโมแน็กชาลี มีข่าวแจ้งมา ว่าทั้งสองป่วย ไม่สบายอยู่ ซึ่งมาขอแจ้งว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอม
อืม
เนื่องด้วยแน็กชาลีนั้นมัวใช้เวลา ลางอยู่กับการแบกปูน แบก หินแบกปูนสร้างห้องน้ำภายนอก เพื่อ รองแขกที่มาใช้บริการ บ่อปลาอยู่
<laughs> ขอขอ
ขอ
ขอพี่ขอแบบอย่าลืมเสียงคุณต้องใหญ่แล้วก็เป็นเหมือนนักข่าวด้วยครับผม มาขออนุญาตจริงจังซีเรียสนะครับมา มา
นักแสดงหนุ่มสาวจีกาโมแน็กชาลี มีข่าวแจ้งว่าทั้งสองป่วยไม่สบาย
อืม
ซึ่งขอแจ้งว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอม
ครับ
เนื่องด้วยแน็กชาลีนั้นมัวใช้เวลาลางอยู่กับการแบกหินแบกปูน
ว่าง ว่าง
ว่าง มัวใช้เวลาว่างอยู่กับการแบกหินแบกปูน
อืม
สร้างห้องน้ำภายนอกเพื่อรับแขกที่มาใช้บริการบ่อปลาอยู่
อืม ก็ขออนุญาตบอกข่าวนี้หน่อยนะว่า มีข่าวลือนะครับเมื่อวานที่ผมได้ส่งให้คุณซันดูก็คือว่ามีข่าวออกมาว่าแน็กชาลีและจีกามินได้ป่วยแล้วก็พักผ่อนต้องบอกตอนนี้ก่อนเลยนะครับว่าไม่ใช่นะครับแล้วก็ มีข่าวว่าผู้จัดการคุณปูเป็นคนพูดไม่ใช่นะครับผมพวกเราสองคนไม่ได้ป่วยนะครับตัวเขาก็ทำธุระตัวผมก็ สร้างห้องน้ำภายนอกอยู่เพื่อรับรองแขก
ใช่ แขก
ต่างๆนานาที่มาที่นี่นะครับเนื่องจากว่าห้องน้ำเราไม่พอจริงๆแล้วก็มีห้องน้ำอยู่หลายห้องแหละตรงบ่อปลาตรงอะไรแต่เนื่องด้วยที่ว่ามันดูสกปรกกับมันดูไม่ค่อยปลอดภัยเราก็เลยต้องเร่งทำห้องน้ำตัวชาลีเนี่ยก็ ต้องเร่งที่จะ สร้างห้องน้ำอยู่เมื่อวานก็ได้ทำ footing เทลีนเทอะไรนะเพื่อที่จะทำห้องน้ำเล็กๆ2ห้องไว้รับรองแขกที่มาที่นี่ ก็ ตากแดดดำหน่อยช่วงนี้ ไหนอยากทราบว่าคุณแก้มบุ๋มวันนี้เขา ต้อง จริงๆใช่ไหม มีใครพอทราบไหมว่าคุณแก้มบุ๋มจะ ไลฟ์ตอนกี่โมงเราจะได้ลงให้ทันก่อนเวลา
ใช่
ขออนุญาตด้วยนะครับผมไม่ทราบจริงๆนะครับผม
อืม ครับ
อ้วนจนเสื้อปีใช่ครับไม่มีคำใดๆตอนแรกเนื่องจากว่าคุณรู้ไหมว่าผมคิดว่าผมเนี่ยจะ มีเวลาว่างอยู่ก็กะว่า ตอนนี้ก็เป็นคุณสุกัสกับคุณพิษ วันนี้เราคง ไม่ได้ เล่นเกม ตั้งใจจะมา stream เกม เดี๋ยวคุณฝากช่องแป๊บนึงฝากช่องแป๊บนึง
ได้ ฝากช่องแป๊บหนึ่งครับ
ไม่ใช่ของคุณฝากคุยฝาก
คุณมาคุยคุณมาคุย ดูเนี่ยดูให้ดูข้างหลัง ดูเข้าด้วยดูเข้าไป
มา โอเค
มา
ก็ให้มาดูเพื่อความสบายใจวันนี้ก็คือแต่ละคนก็ทำนู่นทำนี่
เอ๊ะ
วันนี้อาเธอร์นี่ about you and me
Yeah. สวัสดีค่ะ Now live. Oh, สวัสดีค่ะ
โอเค
อันนี้ small shirt.
No people you know เนี่ย
So nice. Yeah.
so nice people Thai very like อันนี้คือแฟชั่น
Yeah, so nice.
Thailand you know
Fashion Thailand.
นี่คือแฟชั่น Thailand
เออ
Yes, it's a cool new style.
โอ้จริง
yes
Yeah, จริงๆ
new
Yes, it's in.
2020 25
อันนี้อะไรอ่ะ
Yeah.
แฟชั่น Thailand
อ๋อแฟชั่นไทยแลนด์
มาก็วันนี้ต้องเราเข้ามาผิดเวลา
เข้ามาผิดเวลานะ
จะตลกนะครับเดี๋ยวเครียดกันก่อน <laughs> แล้วเข้าชาลี and don't know ว่าแก้มบุ๋มไลฟ์ตอนนี้ก็เอาเป็นว่า พีเตอร์
ฮะ
มาเดี๋ยวเราชวนเพื่อนๆดูห้องเข้าเดือสักเกมพอเราเข้าปุ๊บเราก็
มา เกมสักเกม
ออกเลยออกไลฟ์เพราะว่าทุกคนใครว่างก็ วัยรุ่นก็มาเล่นเกมกัน คนแก่ก็ไปดูพี่แก้มบุ๋มกันต่อได้ <laughs> หยอกหยอกมาขอบคุณทุกคนจริงๆก่อนวันนี้ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่เสียเวลามานั่งดูอะไรก็ไม่รู้นะครับผมขออภัยที่ขึ้นผิดเวลาด้วย
ขอบคุณครับ อืมใช่ครับ มา
เดี๋ยวดูก่อนว่าอ้าวแรงอะไรเราอะ
เขาตี แรง
ไหนดูดิ
ไม่รู้
อะไร
ใส่ต้องเล่นแบบธรรมดาเราต้องไปตีไก่แบบธรรมดาแป๊บนึงนะ
ตีไก่
มาก็ วันนี้ขอบคุณทุกคนอ้าว อะไรอะ อะไรอะคุณต้องดาวน์โหลดอะไรเนี่ย แป๊บนะคุณบอกเลขห้องไปดิแป๊บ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 ชวนผมก่อนดิ
ผมชื่อสกอตเทปเองอะ
เออนี่ กามิน you talk with friend 1 minute ไปเดี๋ยว we bye bye กันละ
My name is Scott Tape.
ขอบคุณทุกคนจริงๆ you
Scott Tape.
we don't sick we very strong ชาลี make ห้อง
Yeah.
new ห้องน้ำ
เนี่ยห้องน้ำ
Yes, may today coming to school check many people
เอ้ยใครเข้ายังดิ
know sick,
อ้าว
ยัง รอเพื่อนๆเข้าก่อน
we sick. But Charlie truly very busy.
เดี๋ยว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 
Charlie is very busy.
เออ
He don't sleep. Many, many, many don't sleep.
เนี่ย
Come in just yesterday. Come in take care just popcorn
อืมอืม
and do nang
อืม
อ่า
dunang dunang.
ดูหนังดูหนัง watching movie
Yes, watching movie and only alone time.
อืม
And today same popcorn.
อืม
คุณ เข้าไม่ได้ดินี่คุณเพราะว่า
Don't worry, everyone. We are strong.
คุณรออ้าวผมนี่หว่า ไหนไหนคุณเข้าเออไปรอก่อนรอก่อนรอก่อน เราไปตีไก่กันแบบธรรมดาธรรมดาก่อนเชิญผมไม่ได้เดี๋ยวเพราะว่าผม นี่อยู่อีก40วิคุณอ่ะกดไม่รอเลยอ่ะคุณอ่านข่าวคุณอ่านข่าวนี้
พี่สวัสดีครับช่วยด้วย
คุณอ่านข่าวนี้ดินี่
ภาษาอังกฤษ
<laughs> นี่อะไร
ยังเนี่ยคุณอ่านข่าวก่อนอ่านอีกทีนึงก่อนมา
ฮะ ข่าว ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ภาษาไทยนี่แหละเอาคล่องๆแบบเสียงใหญ่ด้วย
ไทย นักแสดงหนุ่มสาวจีกาโมแน็กชาลี มีข่าวแจ้งว่า ทั้งสองป่วยไม่สบาย ซึ่งมาขอแจ้งว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอม
เอ้า
อ่ะ เอาข่าวแรกก่อนแล้วกันอ่านคล่องๆเลย
ข่าวแรก หมาว่า หมาจุดคูบอน ยกพวกตี หยิบหมา เก็บหมาไม่มีลาย
อ่านต่อเลยครับ
ปัญหาเกิดจากเจ้าของหมาคูบอน เลี้ยงดีกว่า
อืม
เลยทำให้
อืม
ชากับ
อ้าวทุกคนอันนี้this event gift ทุกคน FC gift 이거 뭐라고 하 지?
ให้
อันนี้
อ่ะ
yes.
อัจจรา
วางข่าวก่อนก็ทุกคน happy วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม
อัมจรา โค
ขออนุญาตบอกเลขห้องปุ๊บแล้วเราไปตีไก่กันเนี่ย
ไป
อืม
284018
ย้ำอีกครั้ง
2840
ครบแล้วขอบคุณทุกคน
ว้าว
บ๊ายบาย เจอกันบายพี่เตอร์สวัสดี
bye bye สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ bye bye
ใครไปตามดูช่องพี่บุ๋มได้เดี๋ยวผมขออนุญาต
อันนี้ทุกคน thank you
เล่นเกมเล่น ก่อน
พร้อมเลยนะ
so much. Thank you everyone.
เออ
Thank you gift.
bye bye
Thank you so much.
<laughs> บ๊ายบาย
Thank
เออ